สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรมนะครับ ในการสมัครเข้าใช้งานนะครับ โปรแกรมฟรีหรือโปรแกรมที่ต้องการที่จะ บูชาพิเศษนะครับ ให้ไปที่ Facebook นะครับ Facebook ของ โอเคมาสเตอร์จัดให้นะครับ ไปที่หน้าหลัก จะมี นะครับจะมีลิงก์ที่ปักไว้ โพสต์แรกนะครับ คลิกเพิ่มเติมนะ ในส่วนนี้จะมี ลิงก์เพื่อที่จะเข้ามา สู่หน้าล็อกอินนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับของ การสมัครนะครับให้คลิกเข้าไปที่ลิงก์นะ คลิกเข้าไปที่ลิงก์แล้วจะจะเข้ามายังหน้าโปรแกรมนะครับเพื่อที่จะสมัคร นะครับรอสักครู่นะครับรอสักครู่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งก็จะโหลดข้อมูลขึ้นมานะครับ มีในส่วนของ ป้ายที่ติดว่าฟรีนะครับพวกนี้ เราสามารถที่จะคลิกเลือกนะครับคลิกเลือก แล้ว เลื่อนลงไปขั้นตอนที่สองนะครับ กรอกข้อมูลผู้สมัคร ในส่วนที่ติดป้ายฟรีนะครับ เมื่อ ทำขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สองเสร็จแล้วนะครับ กดส่งข้อมูลสมัคร ก็สามารถที่จะเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนขั้นตอนของ อที่ติดป้ายสีเหลืองว่าบูชานั้นนะครับ จะมี ปุ่มนะครับ ขึ้นมาให้ชำระเงินนะฮะแล้วก็ รอสักพักหนึ่งนะครับแล้วผมก็จะสร้าง ตัวคีย์นะครับเพื่อที่จะ ปลดล็อกนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกในการเข้าใช้งานสามารถเข้าใช้งานได้ แบบไม่จำกัดนะครับไม่จำกัดอายุการใช้งานนะครับสามารถใช้งานได้ ยาวไปเลยนะครับ ในส่วนขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราสามารถพิมพ์คำค้นหาได้ ทั้งนี้นะครับผมจะพามาสมัคร ในส่วนของโปรแกรมพิมพ์เช็ค อ่าโปรแกรมพิมพ์เช็คนะครับ โปรแกรมที่สามสิบสี่นะ เมื่อเราคลิกตัวที่เราเลือกนะครับคลิกตัวที่เราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่าง ให้ใส่ชื่อหน่วยงานนะครับแล้วชื่อของตนเองนะครับ ที่อยู่ของสำนักงาน แล้วเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ถ้ามีก็ใส่ได้นะครับ จากนั้นส่งข้อมูลสมัคร เมื่อส่งข้อมูลสมัครนะครับ ก็จะมีนะครับ สรุปนะครับ สรุปจำนวนเงินที่เราต้องชำระนะครับ คือเราเลือกหนึ่งรายการหนึ่งรายการนั้นนะครับ จะมีราคาที่ต้องชำระนะครับ ห้าสิบเก้า บาท อ่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จากนั้นสามารถสแกนชำระได้เลยนะครับ แล้วคลิกปุ่มโอนแล้วยืนยันการสมัครนะครับ ส่วนฟรีนะครับ ส่วนฟรีสามารถสมัครเข้าใช้ฟรีได้เลย ไม่มีหน้า ป๊อปอัพแบบเมื่อกี้ขึ้นมานะครับ สามารถเข้าใช้งานได้เลย ถ้าติดป้ายว่าฟรีนะครับ การเข้าใช้งานนะครับ ให้เข้าไปที่เข้าใช้งานนะครับ จากนั้นให้ระบุนะครับ ชื่อหน่วยงานที่เราสมัครเข้าไปนะครับอ่าให้ตรวจสอบนะครับว่าชื่อหน่วยงานที่เราสมัครเข้าไปนั้นเราพิมพ์ถูกหรือไม่นะครับ หากพิมพ์ไม่ถูกจะมีป๊อปอัพสีแดงนะครับ แถบสีแดงขึ้นมาเตือน ตัวที่ติดป้ายว่าบูชานะครับ ผมต้องเป็นผู้อนุมัติให้ใช้งานก่อนนะครับ แล้วก็สร้างคีย์ให้ถึงจะมีลิงก์ให้เรากดเข้าไปนะครับ แต่ในส่วนตัวฟรีนะครับ หากเราต้องการที่จะขอเพิ่มนะครับ ให้เราไปที่สมัครการใช้งานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเลือกโปรแกรมที่เราต้องการที่จะใช้งานนะครับ สมมติว่าใช้งานสรุปรายได้เพื่อยื่นภงดหนึ่งนะครับ แล้วเลื่อนลงมา ให้ใส่ชื่อหน่วยงานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ที่อยู่ เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นส่งข้อมูลการสมัคร เพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของตัวฟรี ก็สามารถที่จะเข้าใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อเราได้ลิงก์แล้วนะครับ ตัวที่เราเพิ่งสมัครเข้าไปนั้น จะเป็นลิงก์แบบออโต้นะครับ ตัวฟรีสามารถ ไม่ต้องรอให้อนุมัตินะครับ ไม่ต้องรอให้อนุมัติ เราก็สามารถที่จะเข้าใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ การสมัครใช้งาน ก็มีเพียงขั้นตอนเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนข้างบนนะครับจะเป็นอักษรวิ่งนะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์ว่าเราได้จัดฝึกอบรมในรุ่นใดวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับ ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรใหม่ๆนะครับ ผมก็จะได้ประกาศประชาสัมพันธ์ในตัวอักษรวิ่งนี้ให้ทราบนะครับ สวัสดีครับ